หากมันแก้กรรมให้กันได้ และทำให้บุคคลนั้นเป็นผู้พ้นออกจากกรรมได้จริงๆท่านคงแก้กรรมให้พระเทวทัตแล้ว แม้แต่พระโมคคัลลานะ ผู้เป็นอัครสาวกผู้มีฤทธิ์มาก บิดามารดาของพระโมคคัลลานะเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือไม่มีความศรัทธาไม่มีความเคารพไม่มีความเลื่อมใสไม่ศึกษาไม่ประพฤติไม่ยินดีไม่ให้ทานเป็นผู้ที่มืดบอด ฟังนะนี่แม่กับพ่อของพระ พระอรหันต์นะตายปุ๊บสิ้นลมปั๊บ ไปเกิดเป็นเปรตพระโมคคัลลานะเห็นว่าพบที่พ่อกับแม่ตนเองไปเป็นเปรตแม้แต่ข้าวในบาตร ป้อนใส่ปากก็กลายเป็นถ่านไฟ ท่านเปรียบไว้อย่างนั้นในตำราจึงมากล่าวถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมจึงเป็นเหตุเช่นนั้นแต่เราตถาคตนะก็ไม่สามารถ นะที่จะแก้กรรมให้ใครได้ เรายังทำไม่ได้เลย ถ้ามันทำได้ปุ๊บ พระพุทธเจ้าคงยกกองทัพพระอรหันต์ไปปิดนรกหมดแล้วนี่มันชัดเลยนะหากทำได้ พระพุทธเจ้าคงยกทัพพระอรหันต์นะมาพระอรหันต์ทั้งหลายที่อยู่กับเรานี้เราจะพาไปช่วยสัตว์นรกขึ้น นะเราไปปิดนรกเลยด้วยบารมีของเราบำเพ็ญมายิ่งแล้ว บารมีของพวกเธอก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์มีบารมีมากมีกำลังมากแล้วเรายกกองทัพไปปิดนรกดีกว่าไม่เคยมีอะไร พระพุทธองค์ทำไม่ได้ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นผู้ติดตามกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย